สนช วินาทีอย่าลืมนะเขายื่นไปครั้งแรกแล้วนะฮะแล้วยังไม่ได้เป็นบรรจุในระเบียบวาระนะฮะท่านประธานเนี่ยส่งคืนไป
ค่ะ
ยังไม่ได้บรรจุวาระนะฮะแล้วเมื่อท่านประธานส่งไปแล้วเนี่ยปปชนะฮะท่านก็พิจารณาแล้วส่งกลับมาตอนนี้ก็ยังไม่บรรจุเป็นระเบียบวาระแล้วสสพรรคเพื่อไทยจะไปตรัสรู้ล่วงหน้าได้ไหมว่าท่านประธานสนช
ใช่ บรรจุหรือไม่
จะ บรรจุเป็นวาระหรือไม่เพราะฉะนั้นที่ท่านรองประธานอะไรนะฮะที่คุณแอนกล่าวชื่อ
อืม ธีรศักดิ์
ที่ท่านบอกว่าแล้วจะเอาเรื่องอะไรมาทำก็คือว่าคุณต้องรอก่อนแล้วผมก็เข้าใจนะ
อืม
คุณอำนวยการคลังผานี่เขาคงคือเขาเก่งกฎหมายนะแล้วเขาก็อยู่ในสภานานหลายปีนะฮะผมเข้าใจเขาเพียงแต่พูดให้เข้าใจสั้นๆเท่านั้นเองเขาไม่มานั่งเจรนายแบบที่เรามานั่งเจรนายกัน
อ๋อ
คือคุณอำนวยคลังผาเนี่ยจะรอ
อืม
จนกว่าประธานสนช ท่านรับเรื่องมาบรรจุเป็นระเบียบวาระ แล้วก็มีการนัดหมายการประชุม
อืม อืม
นะแล้วดีไม่ดีอาจจะต้องให้มีการเริ่มต้นประชุมก่อนด้วยนะด้วยซ้ำไปนะ
ค่ะ
ถึงจะสามารถยื่นเรื่องต่อศาลรัฐธรรมนูญได้
อืม
มันพูดถูกต้องหมดนะอาจารย์วิษณุเครืองามก็พูดถูกต้องนะแล้วก็
อ๋อ
พีรศักดิ์รองประธานพีรศักดิ์ก็พูดถูกต้อง
ค่ะ ค่ะ
อำนวยคลังผาก็พูดถูกต้อง
อืม
สุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัยก็พูดถูกต้อง
ค่ะ
คือต้องมีเรื่องเกิดขึ้นก่อนท่านประธานพิจารณาแล้วบรรจุเป็นระเบียบวาระและมีการเรียกประชุมแล้วและมีการคือส่งจดหมายเรียกประชุมไปนะฮะ
อืม อืม
แล้วก็มีการเข้ามาประชุมแล้วแล้วมีการอ่านเรื่องนี้ให้ปรากฏในที่ประชุมแล้วและท่านประธานดำเนินการประชุมแล้วนี่เขาเรียกว่าเรื่องเกิดขึ้นจริงแล้ว
อ๋อ
เมื่อเรื่องเกิดขึ้นจริงแล้วเนี่ยยื่นได้ฮะ
ไม่จำเป็นต้องรอให้ถอดถอนจนมีผู้เสียหายก่อนแล้วค่อยไปยื่นใช่ไหมคะหรือก็แล้วแต่
ยื่น นี่ก็อยู่ที่ศาลรัฐธรรมนูญท่านจะพิจารณารับหรือไม่รับท่านจะบอกว่ามันยังไม่นี่เพราะเขาอาจจะไม่ถอดถอนคุณก็ได้แล้วทำไมคุณกินเขาเรียกกินปูร้อนท้อง
อืม อ๋อ อืม
<laughs> อยากกินปูร้อนท้องก็ได้ฮะหรือศาลรัฐธรรมนูญบอกมีเหตุนะเพราะเขาอาจจะกังวลว่าถ้าลงมติไปแล้วมันจะแก้ไขยากก็เป็นไม่ได้ทั้งสองอย่าง
อืม
มันแล้วแต่ฮะแล้วแต่ดุลพินิจและ วิจารณญาณของศาลรัฐธรรมนูญบางท่านอาจจะบอกเฮ้ยคุณต้องรอเขาลงมติถอดถอนคุณเสร็จเรียบร้อยก่อนแล้วค่อยมายื่นผม
อืม
แต่บางความเห็นก็บอกว่าทันทีที่มีการพิจารณาแล้วนะก็สามารถที่จะยื่นได้เพื่อให้ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยท่าน ส่งคำวินิจฉัยมายับยั้งได้เพราะอย่าลืมนะฮะ
อืม
ผมยังไม่ได้ไปอ่านนะผมก็ไม่รู้นะผมอ่านมาครั้งสองครั้งแต่ยังไม่ได้อ่านเจาะลึกว่ามีเขียนไว้ตรงไหนหรือเปล่าว่าคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเป็นเด็ดขาดและผูกพันทุกองค์กรผมไม่แน่ใจนะ
อืม อ๋อ ในตัวฉบับใหม่นี้ใช่ไหมคะ
2550นี่มีแต่ 2557ไม่รู้จะมีหรือเปล่า
อ่าฮะ อืม
แต่2557มีอันหนึ่งนะก็คือว่าคสช.นี่เป็นรัฐาธิปัตย์
อืม
เพราะคสช.สามารถที่ออกอะไรบางอย่างเนี่ยให้มีผลบังคับใช้ได้ทั้งนิติบัญญัติบริหารและตุลาการ
อื
ให้มีผลบังคับใช้ได้ทั้งสามด้านนะทั้งสามด้านเลยเพราะในวันนี้เนี่ยนะฮะ
ม ค่ะ
เพื่อ ผมอยากให้คสช.เขาพิจารณา
ค่ะ
เพราะคสช.ต้องการให้บ้านเมืองสงบเรียบร้อยไม่ปั่นป่วนไม่เกิดความขัดแย้งแตกแยกทะเลาะเบาะแว้งกันวุ่นวายไปทั้งหมดเนี่ย
อืม
คสช.มีอำนาจใช้อำนาจของตัวเองตามรัฐธรรมนูญฉบับนี้นะ
อืม
บอกว่าเรื่องนี้เนี่ย2550มันยกเลิกไปแล้วเพราะเรื่องนี้ไม่เป็นประโยชน์ในการที่จะพิจารณาต่อไปให้ยกไปเลยอย่างนี้ก็ทำได้นะฮะเพราะว่าเนี่ยที่ผมเรียนอย่างนี้เพราะมันจะได้จบไม่งั้นถ้าไปสู่ศาลรัฐธรรมนูญก็ยุ่งอีกอ่ะ
อืม อืม
ก็ไม่รู้ศาลรัฐธรรมนูญจะออกหัวออกก้อย
ค่ะ
นะเพราะผมไม่แน่ใจนะฮะบางเรื่องก็ออกหัวบางเรื่องก็ออกก้อยบางทีเรื่องคล้ายๆกันเนี่ยออกหัวออกก้อยได้พร้อมกันเลยอย่างนี้เป็นต้น
ค่ะ ค่ะ อืม
เพราะว่าในตอนนี้เนี่ยนะฮะ ถ้าหากเอาบรรทัดฐานนี้เป็นหลักนะ
ค่ะ
เอาตัวนี้เป็นหลักนะ
อืม
ผมคิดว่า เรื่องถอดถอนประธานนิคมกับประธานสมศักดิ์ทำไม่ได้
อืม
ถ้าเอาสิ่งที่ศาลรัฐธรรมนูญส่งมาให้ผมนะเพราะในวันนี้เนี่ยศาลรัฐธรรมนูญท่านได้ส่งนะฮะเขาเรียกคำสั่งศาลรัฐธรรมนูญนะฮะไปยัง312
ค่ะ ค่ะ
สส นะฮะเอาสไลด์ขึ้นเลยท่านส่งมาแล้วครับที่จริงท่านส่งมาลงวันที่30นะฮะจดหมายป่าหน้าลงวันที่30กันยาแต่ผมได้รับวันที่2ตุลาและวันนั้นเนี่ยวันที่3ตุลาผมก็ได้นำมากราบเรียนท่านผู้ชมทางบ้านนะฮะนี่เป็นคำสั่งที่53ถึง58ทับ2557 53 54 55 56 57 58แปลว่ามันมี6สำนวนนะฮะมีสำนวนของคุณบวรยศินทรสำนวนคุณวรินทร์เทียมจำรัดสำนวนของคุณสมชายแสวงการพลเอกสมเจตบุญถนอม
อืม บุญถนอมค่ะ
พลตรีจำลองศรีเมืองวิรัตกนสิริ
อืม
เพราะฉะนั้นท่านก็เลยสั่งคำสั่งนะ6คำสั่งเลยนะครับมีเรื่องพิจารณาที่9ที่12ที่21สรุปความก็คือว่า6สำนวนดังกล่าวนี่นะ
ค่ะ ค่ะ
เขาส่งเรื่องไปยังศาลรัฐธรรมนูญให้พิจารณาว่าพวกผม312คนเนี่ยมีความผิดเป็นกบฏ
ค่ะ
ฐานล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
ค่ะ
ฐานให้ได้มาซึ่งอำนาจที่มิได้เป็นไปตามบทบัญญัติกำหนดไว้ในวิถีทางของรัฐธรรมนูญก็คือกบฏนั่นเอง
ค่ะ
เขาบอกว่าพวกผมแก้รัฐธรรมนูญสามอย่างหนึ่งคือที่มาสว
ค่ะ ค่ะ
สองก็คือการยื่นเรื่องให้อัยการสูงสุดเนี่ย ยื่นเรื่องต่ออัยการสูงสุดเพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริง
อืม
แล้วพวกผมเติมเข้าไปว่าภายใน30วัน
อืม
และส่งต่อยังศาลรัฐธรรมนูญเพื่อพิจารณาคือให้มันชัดเจนนะฮะว่ายื่นเรื่องต่ออัยการและมีข้อกำหนดให้อัยการนี่ใช้เวลา30วันพิจารณานะถ้า30วันเนี่ยถ้าคุณไม่พิจารณานะเขาสามารถไปยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญได้
อืม
นึกออกไหมฮะคือเติม6คำนะภายใน
อืม
เวลา30วัน
อืมอันนี้ก็คือในมาตรา68นั่นเองใช่ไหมคะ
นะ ใช่เลขอันนี้ก็คือว่าเราแก้ในเรื่องบทบัญญัติว่าด้วยการทำสนธิสัญญาเพื่อให้รักษาความลับของประเทศชาติบ้านเมืองเอาไว้
อืม
นะหกสำนวนนี้ยื่นไปยังศาลรัฐธรรมนูญบอกพวกผมเป็นกบฏ
ค่ะ อืม
ศาลรัฐธรรมนูญตอบว่าไงฮะ ตอบไปเลยนะครับ เอาแรกก่อนสิครับเอาแรกก่อนสิครับ ในระหว่างนะครับดูเหมือนจะเป็น หน้าที่14นะฮะเป็นสไลด์ที่ 16ครับ หน้าที่14นะฮะ ต่อไปเลยนะครับไม่ใช่นี้ฮะ
อันเนี้ยค่ะ
นี้ฮะเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญท่านตอบกลับมานะ
ค่ะ
ท่านบอกงี้เลยนะท่านผู้ชมครับในระหว่างพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญในระหว่างพิจารณาคดีของศาลรัฐธรรมนูญ
ค่ะ
คณะรักษาความสงบแห่งชาติได้มีประกาศให้รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2550 สิ้นสุดลง
ค่ะ
ท่านผู้ชมครับศาลรัฐธรรมนูญอ้างนี้นะฮะแล้วนี่จะเป็นหลักฐานเป็นเหตุผลเลยนะท่านจำตรงนี้ไว้ก่อนนะเพราะเดี๋ยวเวลาอ่านยาวๆแล้วเดี๋ยวท่านจะลืมความสำคัญไป
อืม ค่ะ
นะ และให้ศาลทั้งหลายยังคงมีอำนาจดำเนินการพิจารณาและพิพากษาคดีตามบทกฎหมายและประกาศคณะความสงบแห่งชาติตามประกาศคณะรักษาความสงบแห่งชาติฉบับที่ 11ไอ้ตรงนี้เนี่ยอ้างว่าที่ประกาศให้สิ้นสุดลงนี่คือประกาศของคสช.ฉบับที่ 11นะส่วนสามบรรทัดแรกนี่เป็นเนื้อความนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
คือถึงแม้ว่ารัฐธรรมนูญจะสิ้นสุดลงนะแต่ศาลยังมีอำนาจในการพิจารณาพิพากษาคดีตามกฎหมายและตามประกาศของคสช.นี่คือเนื้อความนะเนื้อความตอนแรกคือรัฐธรรมนูญสิ้นสุดลงแต่ศาลสามารถพิจารณาพิพากษาคดีตามกฎหมาย
ค่ะ ค่ะ อืม
และประกาศคสช.ไอ้ตรงเนี้ยประกาศ
ค่ะ
โดยคสช.ฉบับที่
ค่ะ
11/57 เรื่องการสิ้นสุดลงของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยลงวันที่ 22 พฤษภาคม 2557 ดังนั้นกฎหมายมันถึงอ่านยากไงน้องแอนนึกออกไหม
ค่ะ อืมค่ะ
เราต้องค่อยๆอ่านให้เข้าใจอย่างนี้ท่านเอาเนื้อความต่อไปและต่อมา วันที่ 22 กรกฎาคมต่อไปเลยนะครับ ต่อมาอยู่แล้ว 2557 มีประกาศบังคับใช้บังคับรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยฉบับชั่วคราวพุทธศักราช 2557 จึงทำให้เห็นไหมฮะคือประกาศรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ขึ้นมานะเมื่อกี้ 50 จบไปแล้วนี่ประกาศ
ค่ะ
57 แล้วนะ
ค่ะ
จึงทำให้การวินิจฉัยสั่งการกรณีบุคคลหรือพรรคการเมืองกระทำการเพื่อล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขหรือเพื่อให้ได้มาซึ่งอำนาจในการปกครองประเทศโดยวิธีการซึ่งมิได้เป็นไปตามวิถีทางที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2550 ไม่เป็นประโยชน์ที่จะพิจารณาวินิจฉัยต่อไป
อืม
เห็นไหมฮะก็คือที่อ่านยาวๆสามบรรทัดเนี่ยทำให้การวินิจฉัยสั่งการกรณีล้มล้างอะไรอย่างนี้นะจน
อืม ค่ะ
ให้ได้มาซึ่งอำนาจนี้นะไม่เป็นประโยชน์ในการที่จะพิจารณาวินิจฉัยต่อไปนี่คือภาษาไพเราะไพเราะทางกฎหมายเพราะว่าจบแล้วดำเนินการต่อไม่ได้แล้ว
ค่ะ
และตัวหัวใจเนี่ยท่านอ่านต่อเลยนะตัวหัวใจอาศัยเหตุผลดังกล่าวข้างต้นเหตุผลคืออะไรฮะคือรัฐธรรมนูญ50สิ้นสุด
อ่าค่ะ
โดยประกาศฉบับนี้เพราะศาลพิจารณาพิพากษาคดีได้ตามกฎหมายที่เหลืออยู่
ค่ะ อืม
นะกฎหมายที่เหลืออยู่นะและประกาศของคสช.ต่อมา มีรัฐธรรมนูญปี 57นะ
ค่ะ ฉบับชั่วคราว
นี่คือเหตุผลนะ
อืม
จึงทำให้การพิจารณาเรื่องการกบฏล้มล้างการปกครองการได้มาซึ่งอำนาจไม่เป็นประโยชน์ที่จะพิจารณาวินิจฉัยคดีต่อไป
ค่ะ อืม
ประโยคสุดท้ายนี่สำคัญที่สุดอาศัยเหตุผลดังกล่าวข้างต้นจึงมีคำสั่งให้จำหน่ายคำร้องทั้ง6คือยกทิ้งฮะยกฟ้อง
อืม
เอาทิ้งไม่รับไม่พิจารณาเลิกไป แปลว่าท่านบอกแล้วฮะ บอกสังคม เว้นเสียแต่ว่าท่านจะเปลี่ยนทีหลังนะผมกราบด้วยความเคารพนะท่านกรุณาอย่าเปลี่ยนนะฮะ
อืม
เพราะท่านเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ท่านจะต้องเป็นขุนเขานะพูดคำใดคำนั้นวินิจฉัยอะไรไว้ต้องศักดิ์สิทธิ์ไม่ใช่ว่าเดี๋ยวข้างหน้าท่านเปลี่ยนผมกังวลเนี่ย
อืม ค่ะ
ผมมีสิทธิ์กังวลนะฮะผมกังวลไม่อยากเห็นท่านเปลี่ยนเพราะถ้าท่านเปลี่ยนท่านเสียนะท่านเสียผู้ใหญ่ เพราะฉะนั้นนี่อยากจะให้สนช. มาอ่านคำวินิจฉัยหรือคำสั่งของศาลรัฐธรรมนูญฉบับนี้ว่า
อืม ค่ะ
รัฐธรรมนูญ50จบไปแล้วครับสิ้นสุดไปตามประกาศคสช.ฉบับที่11และมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่แล้วครับเพราะฉะนั้นการวินิจฉัยเรื่องนี้ไม่เป็นประโยชน์อีกต่อไปครับ
ค่ะ ค่ะ
จึง มีคำสั่งให้จำหน่าย
อืม
เพราะท่านประธานครับ ท่านประธานสนช.ครับท่านสามารถคืออย่างนี้นะฮะศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยถือว่าเป็นศาลสูงสุดทางด้านรัฐธรรมนูญ
ค่ะ
ทางด้านรัฐธรรมนูญสูงสุดนะคล้ายๆกับในกระบวนการยุติธรรมเนี่ย
อืม
มีศาลฎีกาสูงสุดเพราะโดยทั่วไปนี่คำพิพากษาศาลฎีกาท่านถือว่าเป็นแบบฉบับที่ให้นักกฎหมายทั้งหลายศึกษาเอาเป็นแม่แบบศึกษานะฮะไอ้นี่ก็เช่นกันน่ะศาลรัฐธรรมนูญนี่ถือว่าเป็นศาลที่สูงสุดทางด้านรัฐธรรมนูญ
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นท่านประธานสนช.ครับท่านสามารถที่จะนำตัวนี้เป็นแม่แบบครับ
อืม
ไม่บรรจุ เข้าในระเบียบวาระ
ค่ะ
เพราะท่านบอกว่าไอ้เนี่ยมันหมดไปแล้วไม่เป็นประโยชน์ในการ พิจารณาในที่ประชุมสนช.ต่อไปอาศัยเหตุผลดังกล่าวข้างต้นจึงมีคำสั่งให้จำหน่าย นะฮะสำนวนนี้ออกจากระเบียบวาระ
อืม ค่ะ ค่ะ
ท่านโปรดกรุณาทำเถอะครับเอาหน้าสุดท้ายขึ้นมาเลยนะครับเพื่อให้เห็นนะครับว่าทางศาลรัฐธรรมนูญท่านได้ลงนามมานะครับครบถ้วนนะฮะสมบูรณ์
อืม ค่ะก็คือสไลด์สุดท้ายนะคะจะเห็นว่า
ครับ
องค์คณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญแต่ละท่านนะคะได้มีการ
ครับ รู้สึกสไลด์ที่18นะฮะที่หน้า 9ครับ
ค่ะ อันนี้เป็นการยืนยันนะคะว่าอันนี้ข้อมูลชัดเจนนะคะ
ครับครับ ครับผมดีใจนะฮะแล้วผมก็ รู้สึกให้คะแนนศาลรัฐธรรมนูญเพิ่มนะในเรื่องนี้นะ
อืม
ก่อนหน้านี้ผมให้คะแนนลบหลายเรื่องนะ <laughs> และติดลบมากๆก็เยอะ นะเพราะมีหลายท่านหลายเรื่องเนี่ยที่ผมเห็นว่าเนี่ยในความเห็นของผมเนี่ยท่านทำอะไรเนี่ยไม่สอดคล้องกับหลักนิติรัฐนิติธรรมไม่สอดคล้องกับรัฐธรรมนูญแต่เรื่องนี้ผมให้คะแนนนะ
ค่ะ อืม
แล้วผมก็อยากจะให้ประธานสนชเนี่ยท่านมาศึกษาเรื่องนี้ด้วยนะ
ค่ะ
และไม่งั้นเนี่ยผมก็อยากจะให้คสชเนี่ยท่านลองมาพิจารณาดูเรื่องนี้หน่อยอยากให้ท่านนายกประยุทธ์จันทร์โอชา
อืม
นะหรือกระทั่งเป็นหัวหน้าคสชเนี่ย นะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาพิจารณาเรื่องนี้หน่อย
อืม
กรุณาเถอะครับอย่าทำให้ประเทศชาติบ้านเมืองซึ่งมันเริ่มสงบแล้วปั่นป่วนขึ้นอีกทีเพราะเรื่องนี้มันสืบยาวไปเลยนะเพราะว่าถ้าคุณเดินเรื่องต่อและถ้าคุณลงมติ
ค่ะ อืม
ถอดถอน
อือฮึ
นะฮะแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะ เว้นวรรคทางการเมือง5 ปีเงี้ยนะ
ค่ะ
แล้วในรัฐธรรมนูญชั่วคราวเขียนไว้นะฮะคนที่ถูกถอดถอนคนที่ถูกเว้นวรรคเนี่ยจะไม่สามารถมาสมัครคือคุณสมบัติเนี่ยที่ห้ามสมัครเนี่ยจะมีข้อนี้กำหนดเอาไว้
อืม ค่ะ
ตลอดชีวิตนะฮะ
อือฮึ
ตลอดไปเลยนะฮะและถ้าตราในรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนี่ยผมว่าเป็นเรื่องใหญ่นะแล้วสมมติถ้า
อืม
ผมก็เชื่อมั่นท่านนะเพราะว่า312คนพ้นผิดแล้วนี่ฮะ
ค่ะ
จากนี้นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าปปช.จะเอาอะไรไปพิจารณาความผิดต่อผมยังสงสัยอยู่นะ
ค่ะเพราะฉะนั้นก็ขอฝากนะคะไว้ที่สนช.แล้วกันเพราะว่าท่านคือ อีกหนึ่งองค์กรนะคะที่จะเป็นการขับเคลื่อนว่าประเทศนี้จะสงบต่อไปหรือไม่นะคะเพราะว่าจริงๆสถานการณ์เหมือนที่คุณหมอบอกไว้ว่าเหมือนน้ำที่ตกตะกอนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วถ้าหากมีกระบวนการในการถอดถอนขึ้นมาเนี่ยนะคะหนึ่งเลยก็บรรดาผู้ที่ได้รับการเสียหายจากเรื่องนี้ก็คงจะต้องมีการฟ้องร้องศาลรัฐธรรมนูญวุ่นวายกันเลยทีเดียวนะคะก็พิจารณาโดยอ้างอิงคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญนะคะต่อกรณี
ของศาลรัฐธรรมนูญ
312 สส และสว เรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่บอกว่าเป็นการล้มล้างนะคะก็ศาลเนี่ยจำหน่ายคดีนี้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเพราะว่ารัฐธรรมนูญ 50 ไม่มีสิ้นสภาพบังคับใช้แล้วนะคะก็ไม่เป็นประโยชน์ที่จะมีการพิจารณาในเรื่องนี้ต่อไปนะคะวันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณนายแพทย์เหวงโตจิราการนะคะขอบพระคุณค่ะ
ครับ สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านครับ
ค่ะดิฉันกุณิดา สุนกุลพร้อมทั้งคุณหมอและทีมงานต้องขอลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ